ลองกล้องหน่อยลองกล้อง
นี่ค่ะคนสวยค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับผม
ถามลูกสาวลูกสาวพาไปกินข้าวไหนคะ
วันนี้ลูกสาวจะพาไปกินข้าวเหรอครับ <laughs> ไป ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
ต้องไปถ่ายควาย
นะ ไปถ่ายควายเนี่ย ถ่ายควาย <laughs> ถ่ายควายว่าจะไปถ่ายควายซะหน่อยเหอะ นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไง
ข้างหน้ากูเนี่ย
นี่ไงเนี่ยควาย
ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหตะโปดดำเลยครับ
เคยถ่ายหีไฟวะ
เฮ้ย อะไรนะ
ไม่เคยถ่ายหีไฟอยู่
นี่น้องควายน้องควาย
เปิดกระจกแน่เอา
ถ่ายหน่อย
โอ้ยตัวนี้สวยว่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
อยากขึ้นอ่ะ ขึ้นคน ลาก
อะไรขึ้น อะไรนะขึ้
ไม่ได้ดูหนังหน้าเลยอ่ะ
นคน วันนี้เราก็มากินส้มตำสวยเนาะตัวมัน
ควายสวยว่ะ
พันดา คุณแม่เขาว่าอยากกินส้มตำข้างทางนะครับ นี่ครับดูไซส์แม่กับลูกครับ <laughs> นี่ครับไก่ย่างวิเชียรครับผม
เบอร์เมนูก่อนก็ได้ครับ
นะ อะไรอะเมนูโอเค ไซส์แม่กับลูกเนี่ย อาหารเงี้ยว นี่ อะไรเนี่ย จึ๊ด กินข้าวอิ่มละ มาดูลิงกันดีฟ้า ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ โอ้ยไม่ได้มาเลี้ยงอาหารลิงเลยว่ะ ไม่ได้ซื้อถั่วเป็นถุงๆใหญ่ๆมาเลี้ยงเลยอะ ยูฮู
ว่าเอามือออกไหมจะไปกัดมือแดง
โอ้ยจ๋อ
เฮ้ยดูน่ารักมากไม่เอาดีอะ
อะไรอะ
เอาดีๆว่าพูดเล่น
อะไรเอาดีๆเดี๋ยวมันก็โดดขึ้นรถนะเอ้ย
พี่อุ้ยบอกว่าให้เอามือยื่นไป ให้มันกัดเล่นๆก็เลยลองทำดู
พูดเล่น
ในนี้มีแม่น้องๆอยู่นะคะก็ตรงเนี้ย
อะไรนะ
แม่ของลิงอยู่ตรงนี้ค่ะ
แม่ลิงแม่หมู
โดนตบ
แม่ลิงหรือแม่หมู
แม่หมูค่ะ
แม่หมู
อย่าโดนตบนะคะ
ไปจ้าไปไหนต่อดีจ้า
ร้านกาแฟเลยค่ะ
ร้านกาแฟนะจ้า
ลองเข้าไปชมดู
ไปจ้า
ร้านกาแฟซ้ายมือเนาะ ใช่ปะ ร้านกาแฟของ
ขวามือ
ไม่ใช่ร้านนั้นเป็นร้านอาหาร
อ้าว
ไม่อยากไปร้านนั้นนะมีร้านตรงอีกอันหนึ่งนะ ของเขาสามมุกเนี่ยที่มันสวยๆอ่ะที่มันขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เออไงร้านกาแฟไง
ก็ใช่ไง
เหรอ
เอาอะไรเนี่ย
หนูไปคุยกับมัน
โอ้ย พางงอีกแล้ว
ปวดท้องเลยไม่ถือสา ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะดีเลย
เราไปดูลิงกันนะคะ
ไอ้จ๋อหลบหน่อยจ๋อ
ไปเที่ยวหิวอะ
แล้วกล้องนี้กันน้ำได้ไหม
ไปดูมาอย่าเพิ่ง
ได้
มีเค้กกันน้ำ
เออน้ำใสน้ำอ่ะ
โอ้ยดูลูกอะ นี่ ไอ้จ๋อ จิ๊กลู ลูกเองน่ารักจังเลย
โอ๊ย ได้
ดูหน้าย่นเลย อันแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้วยแยกเขี้ยวด้วยเอ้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 ยไปดีฝ่าไปดีขวา
น่าเชียว
เอ้ยอย่ามาเอ้ยอย่าแกะอะไรนะ มึงชอบแกะยางรถกูจริงๆเลย
ดูดิมันอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยเอ้ยแกะยางอีกแล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แกะขอบกระจกแล้ว
อย่าแกะ
ทุบมันดิให้มันกระโดดอ่ะ
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวมันก็ลง
โอ้โหบ้านอยู่ตรงนี้อะบ้านใครวะเนี่ย
โอ้โห แม่งชอบแกะยางรถจริงๆเลย ยางขอบกระจก ไปไปไป go go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ ซอยกันใหญ่เลยซอยกันใหญ่เลยเออแน่ หลบกล้องไหมวะโอ้โหกำลังซอยเลย
แหวะ
เอาไว้
พี่โน
เขินเหรอจอเขินเหรอ ยูฮู หาเห็บกันใหญ่เลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า
หรือว่ามันค้างคาวะ
ว่า สองที่เสร็จ แต่วันละ10นะจ๊ะ
เออลูกผมเยอะขนาดนี้
เฮ้ยร้านนี้โอ้ย
ไหนโอ้ยแล้วมันไปล็อกร้านหรูเกิน
นี่ก็ลุยกันร้านนี้
โนเห็นร้านกาแฟนี่ไหม
ก็คือว่า บรรดาแม่กับลูกนะครับก็อยากจะเปลี่ยนร้านครับ ร้านนี้โอ้โหนี่ให้ดูว้าวดูวิวดูวิวขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ ก็บรรดาแม่บ้านก็ คือว่าอยากเปลี่ยนร้าน ไปเลยนะ อะไรหน้ามอนะ
หน้ามนนมหวาน
หน้ามนนมหวานครับ
เออ อยากไปกินนมเออ
ไปดูนมเฮ้ยไปกินนม
ดูกูนี่ก็ได้เนี่ยหันมาดูเนี่ยเจอเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ไปดูนมนะครับไปกินนมไปกินนม หน้ามนไอ้หน้ามอนมหวาน
หน้ามน
หน้ามน
หน้ามนนมหวาน
หน้ามนนมหวานเอ้ย
เอ้ย
หวานอะไรสักอย่างนึงนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นนะคะ
โอเคโอเคไปกันไปกัน โอ้วันหยุดวันหยุด
ไปเรา
ถึงแล้วครับผม อะไรอะหน้ามนหนมหวาน
อืม
นมหวาน
นมหนมหนม
หนม
อ๋อหนม
เคี้ยวหนมดมเคอ่ะเฮ้ย <laughs> หนมหวานหนมหวาน
แหมชินนะครับเนี่ย
เอ้ยชินหรือเปล่าอะไรนะ
ชินนะคำเนี่ย
ชินนะ คำเนี้ย
ดู
ทำอะไร
เราต้องไปดูที่เขาแจ้งปิดก่อนนะคะ
อะ
ป่า
ใส่ชุดมาแบบนี้ถ่ายรูปได้พอดีเลย
ดูวันเวลาด้วยนะครับ
นั่งตรงนี้ปะ ตรงนี้นั่งได้นะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่ม เราอ่านป้ายก่อนดีกว่า ธรรมชาติดีธรรมชาติครับ นี่ครับที่เดินข้างบนด้วย โอ้โห อะไรนะ มีโซนบน ปิดให้บริการ
ข้างบนได้ไหมคะพี่
ข้างบนปิดบริการครับ อ๋อถ่ายรูปได้อยู่ โอเค ตรงไหน
หรือจะข้างในก็ได้ปะมาเดินข้างใน
เฮ้ยโทษครับ
ข้างในก็ได้พี่ไปตรงนู้นเลย
โอ้เย็นๆดีว่ะ <laughs> อากาศร้อนนู่นครับข้างในนู้น โอ้โหบรรยากาศสุดยอด ครับบรรยากาศด้านในครับตรงนี้คือในห้องแอร์ ห้องแอร์ครับก็เป็นรอบต้นไม้ก้ามปูต้นก้ามปูนี่ก็คือต้นก้ามปูครับเขาก็ทำได้ล้อมทำล้อมรอบทำกระจกล้อมรอบไว้ครับ ก็โซนอาหาร สั่งอะไรอ่ะ กาแฟกาแฟ
เอากาแฟอะไร
มึงก็ถ่ายอะไร ไม่ได้หรอกนอกจากแบบ กล้องเฟซบุ๊กอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งลากเลยโอ้ยนมสดนมสดนมสด
อย่าพูดนะ
วันนี้มากินนมมันจ้า วันนี้มาดูนมมาดูนมเอ้ยมากินนม
มาถ่ายรูป
นี่
เจเจใจเย็นลูก
<laughs> โอ้
ยี่บาทไหนยี่บาท
อร่อยอร่อย
ตาม
นี่ นี่ เออขนมปังเขามันขนมปังเขามันดิ กินแล้วห่อได้ไหมเนี่ย นึกว่าขึ้นสวรรค์ ไปกลับกันดีกว่า อิ่มละ อิ่มละหมดเกลี้ยงเลย หมดละไป
ไปถึงตังค์อ่ะหมดแล้ว
โอ้ยตังค์ก็หมดละเอ้ย อะไรวะ ไปกันดีกว่า ไปกลับบ้านกันดีกว่าอิ่มละ
อ๋อ ต่อไปอ่ะ เราไม่ถ่ายรูปแล้วนะ
ถ่ายรูปหลานแล้ว แต่หลานแล้วทีนี้ อันนั้นใช่น้ำมันว่าหรือว่าเป็น เจล
ไม่รู้อ่ะ จิ้มดูเว้ย จิ้มดูสิ
มันไม่กระดิกเลยอ่ะ
ก็มันไม่กระแทกเลย อะไรอ่ะ ไปดีฟ้านู่นครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหน้ามน
ท้องยืดเลย
เตี๋ยวหน้ามนครับผม อร่อยอร่อยร้านนี้มากินละ ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยอร่อยเลยครับมีหลายอย่างเลยไม่ใช่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมีหลายอย่างเลย
คนนี้ก็อร่อย
อร่อยมากฮะอะไรนะ เพราะว่าคนนี้ก็อร่อยเฮ้ย นี่ขนาดท้องเนี่ยอ่ะโธ่สวัสดีครับ บาย เฮ้ยเดี๋ยวเอาตังค์ให้น้อง ไม่มีไปครับกลับบ้านดีกว่าวันนี้กินทั้งวันละ กินมาทั้งวันละ
พุงแตก
ไปพุงแตกละ พุงแตกไม่เท่าไหร่ตังค์หมดด้วยดี <laughs> ตังค์หมดตังค์หมด <laughs> วันนี้ลูกสาวพามาเลี้ยงครับ ทริปนี้ลูกสาวพามาเลี้ยง
เอากล้องหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน ลูกสาวบอกกินให้พุงแตก
ใช่
และกลับไปแดกที่บ้านต่อ
แต่แล้วกลับ
กินให้พุงแตกแล้วกลับไปแดกที่บ้านต่อ ไปกลับบ้านดีกว่า บางแสนครับบางแสน หลังมอหลังมอขาวขาวโอ้ยดูขาวขาว นี่ผมให้ดูเลย นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง
หมายถึง
หน้ามาไหม
ไม่ได้ขา
เออเสื้อขาวนะ หลังมอก็จะ อะไรดีๆอย่างเงี้ย <laughs> อย่างที่อะไรนะเบียร์บอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไปกลับบ้านดีฟ้า